จนกว่าเธอ
มีอยู่สิบแต้ม ผมจำได้ว่าในแพ็คมันมีอย่างอื่นด้วยแหละ แต่ก็เลยนะ ตอนตอนฟังตอนฟังเขาอธิบายอ่ะ ผมก็ฟังแค่แบบโฟกัสแค่ทหารนั่นแหละว่าทำอะไรได้วะ แต่ถ้าของแพงน่ะซื้อไม่ได้อะผมเห็นเขาชอบแบบ แต่ย้ายไปเซิร์ฟตัวดีแล้วนะอะไรเงี้ย เออ นี่ปะ
มันได้ไหม ใช่ว่าใจแต่เธอก็ไม่เคยเห็นมันเป็นเรื่องใหญ่ เหมือนตอน
ว่าเซ็ตติ๊กมันใส่ได้ร้อยสิบเจ็ดใช่ไหม
ขึ้นไป
ก็พอดี
ไหม
ก็
ใจของฉัน
ก็ใส่ได้แล้วเออของฟรีหมดก็ใส่ได้
ได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใครแค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสขอหยุดน่ารักกับใครได้ไหม
แต่ก็รู้สึกว่าเออได้ซื้อของมามันก็
ขอเธอ ขอเธอ
มันกินกี่เม็ดอะหรือว่าก็กินเม็ดเดียวเท่ากัน
เธอจะรู้บ้างไหม
ดีครับคุณเอ็นพี
รู้บ้าง
แบทสาม โหสองห้าหมื่นเลยเหรอ <laughs> กูกูใส่บวกกูใส่บวกหนึ่งแล้วกันนะ ซื้อแหวนที่ เอ็น พี ซี เหรอ ตัวไหนอ่ะ ไอ้คูณสองคูณสามคือจำนวนใช่ไหม
อย่าทิ้งนาน
ไอ้ผมก็ตกใจฮะ มันมี crit damage ธรรมดา crit damage คูณสองคูณสามด้วยเหรอ อ๋อ คือจำนวน
ใจเมื่อไม่มีเธอ
ผมก็ตกใจ อันนี้มันเป็นราคารวมสองอัน วนอันไหน
มี butterfly ที่บินอยู่รายล้อมเธอ
ต้องวน
ฉันฉัน
วนแปดห้าอีกแล้วเหรอ
ที่โลก
เมื่อไหร่ผมจะหลุดพ้นจากดันนี้วะ
ทำไม่ลืมเรื่อง
เมื่อไหร่ผมจะหลุดพ้นจากดันแปดห้า
ฉันเป็นแบบ
ไงก็ยังไม่ได้ แต่ใช้แบบว่าโอ้โห
ชอบเขาหลักก็เพราะผมรัก ก็กลัวใครบางคนเข้ามาแย่งไปจะเก็บ
จะกดบวกเพื่อน
แล้วก็รีบแต่งจะรับเหมาก่อสร้างทำงานทำเพลงทำนู่นทำนี่ทำทั้งวัน
ไปเลย
all day
เล่น เอฟ จี หรือ เอฟ เอ ดี
คนบ้าอะไรที่น่ารักขนาดนี้
ไม่ค่อยทำเลย
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้
เขาบอกว่า ออฟคีมันแพงเหรอถ้าสมมติไม่มีปัญญาทำออฟคีเงี้ย <laughs> เราเรามีออฟอะไรทดแทนได้บ้างไหมพี่โอเล่
แค่นี้ ไม่ใช่ ประเด็นว่าจะใกล้เธอง่ายแล้วจะฝืนอีกเท่าไร
หกอะ ทำอะไรไม่ได้อะ
It's okay not to be alright
<laughs> ทำอะไรไม่ได้ ไวรัสหมด ตอนมีเป็นขโยงกูก็ไม่ไม่ว่างเล่นไอเวน
เท่าไร It's okay not to be ทั้งที่ใจฉันคิดวนเวียนกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไป ก็หนทาง ที่
เรื่องอะไรปะก็ยังดี
พอนึกถึงวันเก่าๆก็เลยท้อ
คุณภาคคุมกับมอไซค์อ๋อ
มีเธอที่ฉันเฝ้ารอ สุดท้ายเธอก็จากไป
แต่เขาเรียกอะไรนะ อืมไลไลอะไรวะไลทำเป็นหากัน
มองข้ามไป เธอเข้าใจ ให้อภัย
เนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นอันเนี้ยแหละ
ฉัน
อะไรอ๋ออ๋อต้องเวลร้อยยี่นี่นาแต่สเตตัส
ที่เราอยู่มันช่างห่างกันแสนไกล และในวันที่หัวใจฉันอ่อนล้า อยากมีเธอมาอยู่ใกล้ยิ่งกว่านี้ อีกหน่อย เพื่อจะไม่ต้องคอยคอยคอยอยากหวังอยู่อย่างนี้ช่วยบอกกันให้ชัดเพราะที่ แค่ซบลงไป
โอเค
บางครั้งก็ต้องห่างไกลกลัวว่าเธออาจสงสัยและถามมา
ไปเข้าเรียนเพิ่มเรียนนี้นะ
อย่ารู้ดีกว่า
ใช่ปะ
ตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมา
อยากลองเล่นในนี่อีกอันหนึ่ง ปืนปืน ถ้าผมไปสร้างปืนเล่นขำๆนี่ผมควรเล่นปืนใหญ่หรือปืนคู่ดีอะ คือจนแล้วนะ
ถึงเธอแล้ววันอังคารไปหาได้ไหม
อ้าว
จากวันพุธเธอ
มันมันใส่แทนอันนี้เหรอ
เดี๋ยวไปเจอตอนกลางคืน
เอาแล้วอันนี้ใส่อันอื่นไม่ได้เหรอ
เธอรอ
เอามันล็อกช่องไว้เหรอ
พฤหัสเธออยู่ไหน
งั้นอันนี้ขายแล้วกัน
ตั้งแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแล
เลยแล้วกัน
คนที่ฉันต้องการมากมาย
อ้าวไม่ใช่ไม่ต้องสอนได้ไหมไม่เอา
เธอดีกับฉัน
เออเอ็ม นี่มา แล้วมันเลือกสองรูไงวะหรือผมต้องเลื่อนลงมาเอง
เธอ
<laughs> มันเลือกเป็นสองรูไงอะ
ถามเธอไปเธอบอกฉันแค่เฟี้ยวฟ้า
น่าจะต้องเลื่อนนะ
ให้
ไม่ค่อยร้อนมากแต่ก็ต้องเปิดแอร์แต่ก็รู้สึกว่าเออเปิดแอร์แล้วเย็นอะไม่ใช่แบบเปิดแอร์รู้สึกว่านี่กูเปิดจริงหรือเปล่า
ตอนนี้มีเพียงแค่เธอกับเธอคนเดียวผมดันบังเอิญเธอแม่บังอ่อนสวยเหมือนนางเอกละคร
เออ
คนที่คอยห่วงใยกันอยู่เสมอ ไม่ต้อง
ขยันใช้ซะด้วย
ใดๆให้ฉันได้ยิน เพียงต้องการให้เธอ นั่งอยู่เฉยๆนั่งชิวอยู่ริมใจจะมางออย่าปล่อยให้คอยรอนานๆอย่างนี้เล
เออดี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  แล้วก็มีถุงมือใช่ไหมที่เป็น
ย
เอ ที เค ถุงมือถุงมือ อ่าหรือถุงมือมันจะรวมอยู่ในไอ้นี่ปะ
เธอจะจุกตายอยู่แล้ว
เออโอเค
เธอรัก
หมดแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรหมดนะเงินเงินหมดแล้ว <laughs> เงินหมดแล้ว
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชอบแฟนชาวบ้าน
เนี่ยหรอ
ทั้งที่รู้ตัวคนน่ารัก ถูกใจนักไม่เคยเป็น
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอเพียงเธอคอย
ตอนแรกผมก็คิดว่าเออมันใช้แค่เนี้ยแล้วก็ยัดลงไปเลยก็คือจบ ไม่มีอะไรแล้วต่อกันแล้วก็คือจบแล้วจบเจ้า
มี
โอเค รู้เรื่อง
เพราะว่าฉันนั้นเกิดมาแบบ ใกล้เธออีกแล้วและเป็นอย่างนี้ ทุกครั้งไปเหมือนทุกอย่างรอบตัวเริ่มไม่ค่อยชัด ไม่อยากให้ไปน่ารักกับใครมันทำให้ใจฉันไหวหวั่น ฉันกลัวว่าเธอจะไป
ลงรอบหนึ่งมันได้กี่เปอร์เองวะเนี่ย
ถ้ามีใครมาแย่งไป
ถึงสิบเปอร์ป่ะ
กลัว
อ้างวะโอเคครูดาวให้อภัยได้
คบกัน
ฟาร์มอนคีเลตแปดถึงสิบเคเลยรับทราบครับผม
ฉันก็เพิ่งได้รู้
แต่เราเวลก่อน <laughs> เดี๋ยวไปซื้อว่าโอ้ยไม่มา
ฉันอยากจะดูแลเธอ
เหมือนกำไรกำไรมันต้องเลือกหรอพี่โอเลว่าจะเอาเลือดหรือมานาใช่ไหมมันเหมือนมันจะไม่มีไอ้ฟอสที่มันดูดทั้งคู่เหมือนแหวนปะ
คำว่าต้องการปะปะดาดา ปะปะปะดาปะปะลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูวิดำดิ่งลึกลึกลงไป ไว้มาเอาคืนวันไหนที่เธอไม่มีใคร เธอไว้
หลักๆอยากผมอยากให้แคปมันสักสองแสนอะ แบบเออเห็นคนอื่นเขาสองแสนแล้วก็อยากสองแสนบ้างอะไรอย่างเงี้ย พอไหม ขายได้ของอันหนึ่งก็ขายได้แบบห้าสิบเจมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถั่วเฉลี่ยกับ หินก็ สองก้อนมันเป็นหนึ่งซ้อนหมดเลย ใช่ใช่แหละเพราะราคาแม่งต่างกันคนละโยชน์เลย โอเค ก็ใส่เป็นเซตเซตซิกอันเนี้ยแหละใช่ไหมพี่วเล่
อบอุ่นใจไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมี
ช่างมันเถอะเราต้องการเวลมัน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 ต้องลงอยู่แล้วอ่ะ
ทุกวันก็ยัง
มันก็ต้องลงอยู่แล้ว
มันก็ยัง
อย่าเลี้ยงมากเลยลงลงไปเถอะ
คนบนทางเดินคนบนทางเดินจนวัน
ตอนมีให้ อะไรนะตอนมีของแจกฟรี
บีบหลังมือยิ่งกว่าความสดใสเป็นโลกอีกใบได้เลย ทุกครั้งก็คอยส่องถึงแม้ได้เต็มมองฉันก็แทบร้อง
มันตกอย่างแรงโอ้ย
yeah ไม่รู้ทำไมถึงเพ้อกับเธอขนาดเพราะรักก็
ไม่ได้ไปฟาร์มได้คนอื่นเขามั่ง ตกแพทตลอด
คือหลง
คนอื่นเขาข้ามไปแพทหน้าแล้วใช่ไหมผมก็ยังแบบว่าโอเคผมอยู่แพทนี้ก่อนนะ
คงไม่เข้าใจ
ตลอดตลอด
เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิดที่ดีพร้อมใครใครต่างพากันชอบเธอ
จะรอบละประมาณ กี่นาที skill อ่ะพี่โอเล่เออ skill น่าจะยังไม่
เธอคือ
ขั้นทานอ่ะมั้งน่าจะยังไม่มี
ทุกหัวใจใฝ่ฝันและฉันเป็นคนที่ประทับใจ
อืม
ใจจะมาง้อ
อันนี้คูณสองคูณสาม
ปล่อยให้ท้อให้รอนานๆอย่างนี้เลย
และอันนี้คือคิด damage เฉย
ผิดไปแล้ว
ๆอ๋อไม่ใช่ไอ้
ไม่ทันมันเหนื่อยแล้วยิ่งฉันทำเพื่อเธอยังไง
อันนี้หมื่นห้าเดี๋ยวเราตีบวกเราไว้ที่หลังขายแล้ว
ไม่มีสักวันที่เราจะขอ
ขายก็ขาย เอ๊ะถ้าอันนี้มันพังแสดงว่ามัน มันห้องสุดท้ายแล้วมั้งวะ ลงก็บ่อยๆเลยจำไม่ได้ดิ
เมื่อเส้นขอบฟ้า นั้นกลายเป็นสี ดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาข้อความไปถึงเธอผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นน่ะเมื่อไรจะส่งมาหาเธอช่างสาย ไม่เป็นไรหากวันนี้จะยังไม่พร้อม
ก็แบบยาวเลยแบบโอ้โหติดุระยาวอะไรไม่ได้เล่นเลย
มันเป็นไปไม่ไหวแค่แค่ปล่อยมันเป็นไป everything แค่เธอส่งยิ้ม มา รู้ไหมเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่ายชอบ
คือ พอดีจบดันพอดีก็
ใจ
วันนี้ก็ อาจจะขอ stream ไปประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปบอทเวล
ทุกที
ซื้ออย่างเดียว
ทุกทุก ทุกมุมมันฉันดี
ใส่ไป ได้ประหยัดยาหน่อยยาแม่งแพง
ฉันสักที
แล้วแล้วแล้วแหวนที่เหลือหรือหรือผมควรจะใส่ ขี้
คิดถึง
หน้านี้
เรานอน
ก็คงไม่ต้องมา
ดี
หกร้อยเนี่ยต้องเรียนไหมนะ อ่ะอันนี้คือ
พบเธอ
บวกเดฟ
ได้คิดถึง
ไอ้ลูกตาลูกตากับรองเท้านี่ต้องเรียนไหม
ต้องการอะไรฉันยอมหมด ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าใจยังไม่มีใครก็จะใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลือง จนทำอะไรถึงได้ดูดีขนาดนี้ แค่เธอหันมาก็ใจฉันแทบละลาย ไม่ไหว
ไม่รู้ว่าทำไอ้ลงห้ารอบของแปดห้าแล้วแม่งไม่ได้ quest
มีแค่เราเท่านั้นพอแค่
ตัวนี้ขายเสร็จปุ๊บอ่ะตัวนู้นก็มีล็อตนู้นขายตัวนี้ก็มีล็อตนี้ขายอะไรเงี้ยผมเห็นเวลาเขาซื้อขาย gem กันแบบ
สัญญากัน
เขาจะมีเป็นล็อตล็อตเลยว่าล็อตนี้มีอยู่สองแสนล็อตนี้มีเท่านี้เท่านี้
เธอคือสิ่งเดียวก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุด
นี่หลังนะนี่ขนาดเกมมัน auto นะยังเมื่อย ไอ้ลงนั่นนะผมมีปัญหากับเลือดไงเออ ผมชอบตุยผมก็เลยต้องซื้อยามาเนี่ยรู้สึกว่ายามันแพงก็เลยแบบ ก็จะต้องดูดอะไรสักหน่อยมั้ง นี่นะถูกนะซื้อเลยนะ
ทุกคำมันกลั่นออกมาจาก
ประดับส่วนอื่นนะประดับส่วนอื่นผมต้องดึงอะไร วันนี้เอาซื้อประดับไปเรียบร้อยกันเลยแล้วกัน
จะไม่มีความ
ไหนๆพี่โอเล่ก็อยู่ไง เดี๋ยวพี่โอเล่ไม่อยู่ <laughs> ผมไม่
นั้น
นี่ไง
ใช่ไหมเธอ
สองรูถูกสุดหมื่นห้าเอาขายแล้วขายแล้ววะ เออช่างมันเถอะ
รักให้ตายแต่สุดท้าย
ใช่ไหมไอ้ข้างบนนี่มันจะอ๋อนี่ไงสองรูก็หมื่นห้าแม่งใส่ไม่ได้ ร้อยสิบเจ็ดอ่ะ
คิดดู I'm done waiting for you ฉันก็เพิ่ง
เออแล้วอาวุธอะอาวุธอะพี่โอเล่มันเขาเรียกว่าอะไรนะสองข้างนี่ก็คือเราก็เอาของที่เหมือนกันเป๊ะมาใส่ทั้งไฟยัดออฟลงในรูพวกอาวุธพวกชุดป่ะ
สุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม
ไอ้ใบแบบเนี้ย
หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจใช่ปลา โลมามัน
เออ
ไม่ใช่ปลา
ใบออฟมันอยู่ในไหนอะ อัปเกรดป่ะ
นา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  โลมามันไม่ใช่ปลา โลมา
เสื้อเท้าออฟเก็บอ่ะอ๋อโอเคโล่งแล้วแล้วใบดันใบนี้มัน ใช่ไหมใบเท่าไหร่วะเนี่ย ถ้าสมมติมันราคาเท่ากันนั้นผมต้องได้หินแดงสามเม็ดใช่ไหม
เธอไม่สนใจและแม้
ถึงจะ <laughs> ถึงจะคืนทุน
ไม่เคย
สามผมต้องปามาแปดสิบเหรอ มีบวกสี่ปะ มีบวกสี่ปะ เฮ้ยบวกสี่ก็มีเหรอ หรือบวกสี่
เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมดเหมือนโดนสะกด ก็
บวกสี่มัน
ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูดำดิ่งลึกๆลงไป
อ่า อันนี้เหรอ
ลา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 
ใช่ไหมไม่รู้อะเห็นกดแล้วบวก damage อะอันนี้ปะผมค้าไว้ก่อน
ช่วยด้วยด
stream นะ stream สิบวิเนี่ย ตืด ตืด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  ตืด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  ตืด อ๋อกูดาว
ผมดันบังเอิญ
เพราะว่าเหมือนผมเข้าไปฟังเขาอธิบายมาเขาบอกว่าเหมือนมันจะเป็นแพ็กเกจที่แบบว่าเปิดขายแล้วก็อาจจะเอาออกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอ๊ะควรจะต้องซื้อไว้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ย แต่จำราคาไม่ได้แต่จำได้ก็แพงเออเขารู้สึกคุ้มค่าการซื้อบวกสามเลย เฮ้ยเออแต่สร้อยผมยังไม่ได้ซื้อแต่มันมีใส่แล้วมันก็มันใช้ได้ปะ สร้อยผมใส่อะไรอยู่อะ โล่งอก เออ มันคืออันไหนอ๋อ
นานไปไม่ดีเลยเรา
อ๋อนี่ไง option score
ไม่พูดจาโทรไปไม่รับเลยยังตั้งใจได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือน
อ๋อมันมีหน้าสองด้วยเหรอ
ได้พบ รักและลืมทุก
อ้าวไปไหนแล้วอะ
มองฉันที่หัวใจลองรักยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจแอบมองดูเธอ
หน้า skill เหรอ
อย่างนี้ต่อไป ได้แอบมองเธอ
เมื่อไหร่ quest มันจะให้บนอันอื่น คี damage สิบหกโอเค
คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีใดก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชอบละมงก็คงไม่เข้าใจ
สองอัน แค่ทุกอาชีพเลยก็คือต้องซื้ออาวุธสองอันใช่ไหม โอเคก็ค่อยอุ่นใจหน่อยทำทีเดียวใช้ยาวๆ มีอันใหญ่ๆให้ดูไหม เบอร์ มันยาวมากเลยช่างมันเลย ตาลายว่ะ นิดหน่อย ไปนิดหน่อยพอ
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอ่อนจะทำร้ายจนอบรม ดวงใจของฉัน
น่าจะลงสบายขึ้นแล้วละมั้ง
ว่าจะรู้สึกแย่แค่ไหน
น่าแต่ผมเพิ่งมารู้วัน
เพลงของฉันได้พาเธอและ
อ๋อต้องหา per hit
เรื่องความสัมพันธ์ก็เกิดจากการ
ดังนั้นผมเปิด
ก็บอกไม่รู้
ไหลจอแม่งก็เลยแหลกๆออฟ
แค่ดูแลกันแต่เธอก็บอกคิดถึง แต่เธอก็บอกว่าเหงาจัง
อ๋อเออถูกแล้ว
กันไปดูหนัง
ใช่ไหมถูกแล้วโอ
ทุกวัน
พลังงานเฉย
จะสร้างมัน
ผมไม่ขยับเมาส์แป๊บเดียว
ก็มองกันทั่วหน้าเหมือนเป็นนายใจกับ
มันชอบประหยัดพลังงานให้นะ
เท่าไรฉันก็ไม่ใช่แฟนอยู่ดีถึงจะคล้ายแต่ก็เป็นได้แค่
ไอออฟ เออทำไมรอบนี้มันเข้าได้วะทำไม ทำไมทำไมเมื่อกี้ผมกดเข้าตลาดไม่ได้วะไอตอนลงดันรอบที่แล้ว
โลมามันไม่ ไม่ให้ไม่รักคงไม่ไหวรักมันปักใจโอ้ยฉันไม่เข้าใจเลย
เฮ้ย แหวนอะมันควรมีติดดูดเลือดไหม
เธอไม่มีแฟน
ข้างหนึ่งเหรอ
มันคงพูดยากเกินไป
นะ
โอ้ เธอเธอ สวัสดีครับ ผมกัปตันวลิศลา มี butterfly ที่บินอยู่รายล้อมเธอ
อันนี้คือมันลดเวลาเราโดนตีใช่ไหมไม่มีก็ได้ใช่ไหมผมรู้สึกว่าเข็มขัดมันมันบวกโง่ๆไง
เรื่องหนึ่งรายที่เจอ
อะไรเนี่ยทำ quest แล้วฉันต้องวน
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอ
ร้อยยี่แล้วอะ
ทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร แล้วจะเป็นแบบนั้นก็คงจะทำแต่คนนี้อู้ก็โดนทุกทีที่เจอเธอ
แต่หินแดงที่ได้มาก็คงไม่น่าจะขายน่าจะต้องเอาไปตีเอง
ไหว
และไอหิน
รู้ไว้เธอ
สีอื่นเนี่ยมันเอาไปทำอะไรบ้าง
แค่เธอหาย
แต่มันเปิดไม่ได้อะทำไมอะเราจบดันก่อนเนาะ หินแดงร้อยเดียวเหรอ อ่ะ อยู่ ไม่เข้าสองวัน
เราได้ยืนห่างๆได้ไม่ชิด
ไอ้แหวนดูดเลือดเนี่ยมันต้องมีไหมพี่ว่าเลย
ให้ใจลอยไปถึงไหนถึงแดนดินใดที่ไหน
ตอนนี้ตัวแม่งโบโบเหมือนกันอะ
ได้เตรียมเลย
ให้เลยครับ
เคยมีเธอที่เขาเฝ้ารอ แต่แล้วเธอก็
อ๋อก็มันจะ drop อย่างอื่นมาให้ผมคืนทุนค่าใบดันมั้งนะ
อยากกลับมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอเสียใจ
ใช่ไหมใช่ไหมโอเค หกสิบเอ็ด อย่างล่างเหมือนเพื่อน อันนี้ อันนี้ทำอะไรได้บ้างไหม
เราสองคน
เพิ่มแรงป้องกัน
ไม่ได้เป็นอะไรกัน
อันนี้
รักเธออยู่
Magician Attack ก็ไม่น่าจะ
ทุกวัน
ไม่น่าจะใช้
แค่ไม่เคยเอ่ย
หน้านี้น่าจะไม่มีอะไรที่ต้องเรียนมา
ยัง รัก
เราก็ต้องเก็บตังค์มากินข้าวเหมือนกันนะ เติมเกมอย่างเดียวไม่ได้นะ
เสียงเธอที่คอยปลุกฉันในตอนเช้า ชอบเธอแบบที่เป็น ฉันมันถูกต้องคำสาป และฉันแพ้ทุกคราวเธอสวยต้องสั่งสังคิสลงมาอย่าได้อายที่จะยังและทำให้รักเธอและเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า
โอ้ย
บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมีหน่อย
จะได้มีใช้งานกับเขาบ้างนะ
อย่าปล่อยให้คอยน้ำตา
เอาจบไปแล้วรอบหนึ่ง
ลอยด้วยใจ
ตอนเข้าไปมีสิบหกเปอร์
ร้อน สุดที่รักเธอโทรมา
ได้เท่าไหร่วะเนี่ย
ตั้งใจ
ประมาณ
จะมาง้ออย่าปล่อยให้คอย
ไม่ถึงสาม
อยากจะมองให้ชัดชัดยิ่งกว่านี้
คิดว่าน่าจะพอขายได้มั้ง
และจะไม่ต้องคอย
สองโล
คอยคอยอยากหวังอยู่
อะไรก็ได้ ขอค่าใบดันหน่อยไหม
ทิ้งให้เป็นผู้หญิง ของฉันแค่คนเดียวเมื่อ
ว่าแต่วันนี้บรรยากาศมันโคตรดี มันไม่น่าตื่นมาฟาร์มตอนเช้าจริง
เป็นส
นอนแล้วตื่นสักสิบโมงอะไรเงี้ย
เมื่อมองเธอ
ไอใบกระดาษนี่ทำอะไรได้อะ
ยืนอยู่ตรงนี้ และจะให้
ไอใบนี้มาไว้ทำอะไรพี่โอเล่รู้สึกว่ามันก็มีเยอะเหมือนกันนะในตัวเนี่ยไอหน้าตาแบบเนี้ย
รักเธอจนกว่าเธอ
ใช่ใช่เอาเขาเรียกนะ เอา
ยิ้มมุมปากเธอเรียนโรงเรียนเวทมนต์หรือเปล่า เธอทำฉันจมในมนต์สะกด ฉันเคยเข้าใจว่าโลกมันเทา
วัดเสียงเกมของมันหายไปไหนวะ
ตอนนี้มันกลายเป็น
ไอทำทีเดียวใช้ยาวๆในอุ่นใจหน่อย ค่อยโล่งอก แล้วเพลงผมไปไหนอะ อ๋อ จบ จบ playlist
ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม
อ๋อ ไอที่ผมสงสัยตอนแรกใช่ไหม ก็คือใช้ใบนี้
หัวใจ จะรอ ฉันหันหลังเดินลับหายไป
เอ่อก็ถ้าสมมติสองข้างเหมือนกันเลยนะใช่ไหม ผมก็เพิ่งเพิ่งรู้ไอ้วันศุกร์นี่แหละที่แบบว่ามันแจก <laughs> มันแจกเซตใหม่มาว่าเอ้า อาชีพนี้มันมีอาวุธสองข้าง <laughs> ผมก็คิดว่าใส่อันเดียวแล้วแม่งแบบว่านับรวมเป็น
กัน ไม่อยากให้ใครมาคั่นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน เธอไม่ต้องไปมองไกล เธอลองเธอก็ให้ไปทั้งใจถามเธอไป
อ๋อโอเค
บอกเธอนั้นแค่ feel
แต่ผมเลือกถูกอันแล้ว
I feel ก็คล้ายแฟนคล้ายแฟน
อันเจ็ดโอเค อืม
เราเป็นได้แต่ไม่อาจปล่อยฝนลงมา
นี่แล้วถ้าอัพ
ให้เป็นสาย
อัพขั้นในพวกนั้นนะมัน
รักแค่ในใจเก็บเอาไว้ไม่ง่ายได้เคียงข้างกายถึงแม้มีใคร
เสียกระตังวะ อ๋อไม่เสียตังค์ มันเป็นลูปเหรอหรือว่าเป็น quest รายวันวะพี่โอเล่ไอ้ที่มันลงนานห้ารอบเนี่ย ผมรู้สึกผมทำไปประมาณสามรอบอะนะ แล้วพอผ่าน quest ย่อยๆย่อยๆย่อยๆไปแป๊บหนึ่งอ่ะ มันก็จะเป็นลงกลับมาวนดัน
เพื่อนเธอเป็นแค่เพื่อนไม่ได้เลื่อนเป็นแฟนเธอ
ทำออฟเหรอ
ถึงใครจะคิดว่าใช่เธอว่าไม่ก็ไม่ได้เป็นแฟนเธอ
ก็คือไอ้ยัดยัดออฟใส่รู ใช่ไหม
แต่ความเป็นจริงคือคนที่ไม่ใช่ จะไกลแค่ไหนทำเท่าไรก็ไม่ใช่
อ๋อมันไม่ได้ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไป
โอเค
เธอรู้ไหมในใจของฉันกลัวจะตาย
รู้เรื่อง โอเครู้เรื่องมันไม่ได้ติด
แล้วไม่มีเงื่อนไขใดๆในความหวังดี เพราะเรื่องดีๆที่มีตอนนี้
หรือว่ามันก็มีแค่นี้
คือการได้รู้
ก็คือก็ต้องมีแหละใช่ไหม ถ้าสมมติว่า ในอนาคตเราจะไปลงอะไรเงี้ยคือก็คือต้องมีใช่ไหม
ฉันก้าวเดินขึ้นไปบนขบวนสุดท้าย และหาที่นั่งดีๆเพื่อจะมีมาคอยเช็ดน้ำตาให้ ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเราจะเดินไปพร้อมกัน
เห็นร่าง วันนี้มันใช้เกรดพอดีเป๊ะเลยเหรอ มัน <laughs> มันหมดศูนย์ที่ห้องสุดท้ายพอดี
ว่าใจมันเพ้อทำนองละเมอคิดถึงแต่เธอไม่รู้ว่าเธอจะคิด
วันนี้รอบที่เท่าไหร่นะ
มีบ้างไหมที่เธอจะคิดเหมือนกันสัก
รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เลย
คนไม่คิด
เม็ดกูเหลือกี่เม็ดเนี่ย
และคน
เอ้ยวันนี้รอบที่สี่เอว่ะ สึกอากาศ
ฟ้ายังคงมองดูเลือนลาง
ไม่ร้อน
ตั้งแต่วันที่เธอจ ไป ในวันนี้ทำได้แค่มองและยิ้ม แอบคิดบางอย่างในใจ จะเกิดอะไร หากจะชวนเธอไปที่ ที่ซึ่งขอบฟ้า ไม่หวังมีใครอื่นสวยเหมือนนางฟ้าสวรรค์อยากเห็นเธออยู่ในยามตื่นผมดันบังเอิญจะแม่
เด็กนูบแบบเราจอเดียวไปก่อน แต่มันสนุกเลยนะถ้าแบบว่ามีเงินซื้อของอะ
นอนสวยเหมือนนางเอกละครหัวใจ
สนุกนะตอนซื้อของอะแต่ถ้าเมื่อไหร่เจมหมดเมื่อไหร่ก็จะแบบว่า
นอนไม่ต้อง พอผมต้องการ ลงก็คือลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกย
ว่า ผมไม่เคย
น้ำตายเกลียดการมองคนที่หน้าตา แต่พอเจอดาราขอลาย
ตอนนี้อยากได้อย่างเดียวคืออยากได้เวล
เยอะอึดอัดทุกครั้ง
<laughs> อยากได้เวล
ในผับฉันก็ต้องเต้น ชีวิตคนสับสนวุ่นวาย
ซื้อซื้อของครบแหละไอ้พวกชุดพวกอาวุธอะไรเนี่ย แล้วผมต้อง ยังมีอะไรที่ผมต้องซื้ออีกไหม หลังจากนี้ ถ้าสมมติอ่ะชุดอาวุธครบบวกสิบแล้วอะไรเงี้ยเซ็ต
ทำให้ฉันดูสดใส เที่ยงวันเธอร้อนใช่
ชุดซิกเหรอ
ไหม สั่งกลับไว้
ยังเจ็ดสองรู
แล้วก็ไป have lunch กัน
แล้วแล้วไอ้พวกออฟที่เราต้อง